อ่ะเป็นไงคิดว่ามาอยู่ในโลกของพายหนึ่งวันคิดว่าอยู่ได้ไหม
ก็อยู่ได้นี่ถ้าอยู่ไม่ได้คงหนีกลับแล้วเออนะสนุกสนุกดี
คิดว่ารอดไหมจริงเปล่า
สนุกดี ครับนี่แหละครับ
เพลงแกงหน่อไม้ค่ะ
อ้าวโดร้องให้พายฟัง ร้องให้ฟังหน่อย
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งปลาใส่ใจไอ้นะ
จะพาไปกินแกง
ไป เออ
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน